ครับตอนนี้ มีอย่างนี้เครื่องอย่างนี้ ทะเลต้องเกี่ยวกับทะเลแน่นอนเพราะเรายืนอยู่บนทะเลใช่ไหม
อ่า อ่าใช่สไตล์นี้ต้องทำอะไรเพื่อน
ผัดชาครับ
ผัดฉ่าใช่ไหม
แต่ว่าผัดชาเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีนี่
เป็น เส้น
สปาเกตตี้ด้วย
สปาเกตตี้อ๋อโอ้โหใช่เรามาทะเล
ผัดชาทะเล เป็นไง คือน้ำลายกึกกึกเลือกเลยแบบ
อ
ค่อนืข้างจะ
ม
น่าจะอร่อยนะ
แซ่บแน่นอนแน่นอนแน่นอน
น้ำมัน กระเทียม รากผักชี พริกไทย พริกไทยอ่อน กระชาย พริกชี้ฟ้า ต้นหอม ปลากระพง ปลาหมึก หอยหลอด กุ้งแชบ๊วย หอยแมลงภู่ เส้นสปาเกตตี้ต้มสุก ขึ้นฉ่าย
มาเพื่อนเริ่ม
ครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะใช้น้ำมันพืชนะฮะท่านผู้ชม นี่เป็น extra virgin แน่เพิ่ง squeeze ออกมาเนี่ย
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
ใส่ไว้นิดนึงครับ
โอเค
โอเคครับเราก็จะเอากระเทียมเนี่ยลงไปเลยนี่
อ่าซูซ่าซูซ่า
ครับ พอกระเทียมเนี่ย ผัดให้เข้ากับรากผักชีซึ่งเราจะซอยมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เราก็จะผัดกับกระเทียม
มา
ให้หอมนะฮะ หอมยังอู
ได้ละได้ละ ต่อเลยไหม
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็รออูมานานแล้วนะครับ
ไม่ใช่รอไฟอยู่
เราก็จะเอาปลาผัดลงไป
อ่าฮะ
สัก2 ชิ้นก็พอ
อ่าฮะตามด้วยปลาหมึก
นี่ใช้ปลาพวกปลาเก๋าหรือปลากระพงแบบเป็นชิ้นก็ได้ฮะ
ใช่
ปลาหมึกก็ทำความสะอาดนะฮะแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
โอเคได้อยู่
โอเคได้อยู่
ตามด้วย
หอยหลอดพระเอกของเราในวันนี้โอเคครับ
หอยหลอด แล้วก็ตามด้วยน้องกุ้ง
กุ้งขาว
โอเค แล้วตอนนี้ก็ นางร้าย
อันนี้คือหอย
แมงภู่
หลอดเหมือนกันฮะ
หอยแมงภู่
อ๋อแมงภู่ เพื่อนเริ่ม
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเพื่อนสุกแล้ว
นึกว่าจะกินซาชิมิกันของดิบๆ
โอ้ยไม่ได้เราต้องทำปรุงสุกก่อน
อ๋อคนไทยคนไทย
โอเค ใช่
โอเคครับ
ได้ละ
อันนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พวกซีฟู้ดเราเสร็จแล้วนี่เราก็มาเริ่มใส่พวก
อ่า เริ่ม เครื่อง
เดี๋ยวนะก่อนอื่นก่อนเครื่องเนี่ยต้องใส่รสก่อนนะ
อ๋อ แล้วนี่อะไรเนี่ย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะปรุงด้วยซอสหอยนางรมนะฮะซอสหอยนางรมเนี่ยของ เมกาเชฟเนี่ยจะเป็นหอยนางรมที่ทำจากหอยนางรมแท้
เมกาเชฟ อ่า
มีกลิ่นหอมธรรมชาติโดยไม่มีพวกสารสังเคราะห์ต่างๆโอเคงั้นเราก็ใส่ไปเลยครับ
โอเค แล้วใส่อะไรอีกกับเพื่อน
น้ำปลาเมกาเชฟอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อนี่ แต่ว่าเอาใกล้ๆมือดีกว่าอยู่นี่
โหตกใจตอนเพื่อนล้วงตกใจนะ
นิดนึงมันต้องแอบซ่อนไว้ของดีต้องซ่อนไว้
โอ้โหนึกว่าจะฆ่าเพื่อนด้วยกัน
<laughs>
ครับท่านผู้ชมเราก็จะใช้น้ำปลาที่ดีนะน้ำปลาที่ดีจะมีลักษณะแบบเงางามนะฮะเราจะมีกลิ่นหอมนวลถ้าทำจากปลาสดเนี่ยเราจะมีรสกลมกล่อมมากครับดีกับสุขภาพเพราะว่าเป็นปลาสดอูชอบปลาเน่าหรือปลาสดอะความจริงอะ
เอาแน่นอนชอบปลาสดสิ
อะไรสดๆอูก็ชอบเสมอ
แน่นอน
นี่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวให้อูผัดไปตอนนี้เราก็จะใส่พวก นี่ฮะพวกพริกไทยอ่อนนะฮะแล้วก็ ใส่พวกกระชายลงไปนะครับ
กระชาย โอ้โหแถมให้เยอะเลยนะ
ชอบกระชายครับชอบกระชาย
อ่า
เสร็จแล้วก็จะมีพวกพริกชี้ฟ้าที่หั่นเป็น สไลซ์แว่นๆนะฮะ
โอเค
โอเค โอเคครับ ต้นหอมผักไปหน่อยแล้วกันนะ
โอเค
ติดไฟแล้ว นี่เรามาตั้งโต๊ะทำอาหารตรงร้านคุณลินนี่รู้สึกบรรยากาศดีจริงๆครับ
อ่าบรรยากาศดีจริงๆครับที่นี่
ข้างหลังเป็นป่ากงกลางแล้วมองไปนี่คืออ่าวไทย
อ่าวไทย
ไม่ใช่เวียดนามคือไทย
อ่าวไทย
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีเวียดนามเขาจะแขวนหมูยอไว้
โอ้โห
นี่เป็นเขตเวียดนามอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้ว
เริ่มละ
โอเคผัดฉ่าของเราไล่เป็นความจริงเราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ที่กี้นี้เพิ่งต้มมาตอนต้มสปาเกตตี้นี่ก็รอน้ำเดือดก่อนแล้วใส่เกลือนิดหนึ่ง
โอเค ใช่ ใส่เกลือนิดนึง
ครับ นะแล้วก็ ต้มให้สุกพอดีพอดีอย่าให้เละมาก
อ่ะแล้วเราก็
เราคิดว่าเราน่าจะเติมซอสลงไปนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันจะจืดเอา
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ซอสเดิมนะฮะซอสหอย
โอเค
เสร็จแล้วเราก็อาจจะหยอดน้ำปลานิดนึง โอเคตอนนี้ หลังจากนี้ หมูผัดให้เข้ากันแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม
ใช่ผัดให้เข้ากัน
เสร็จแล้วเราจะใส่พริกไทยดำนิดนึงก็เป็นพริกไทยธรรมดาก็ได้ฮะทุบให้ละเอียดนะฮะ โอเค
โอเค
โอ้โห
อ่ะโอเค
วันนี้ไม่เสร็จแน่ถ้าอูจับอะครับ
เพราะว่า
โอเคครับ อันนี้น่าทานมากครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ก่อนที่เราจะเสร็จนี่ครับท่านผู้ชมเราก็จะใส่ขึ้นช่ายนิดนึง ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สปาเกตตี้ผัดฉ่าทะเลนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนั้นขอจบรายการตรงนี้เลยดีกว่า
ชาทะเล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขั้นตอนสุดท้ายชิมก่อน
อ่ะทำไมอ่ะ ฮะ
อ่ะเพื่อน
โอ้โหเราจะกินยังไงเนี่ย
ฮะจะชิมไหมเอาไม่ชิมนี่ไปถือไว้นี่เดี๋ยวชิมเอง
เอ้า โอ้ยตาย ขอบ้องได้ไหมหูร้อนเผาอ่ะ
อือหื
ไม่อร่อยใช่ไหมส่งมานี่
บูดบูด
ท่านผู้ชมครับโอ้นิสัยอย่างเงี้ยครับอย่าไปคบมันครับเจอตามตลาดก็อะไรขว้างได้ครับ
บูด อร่อยครับ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่ได้ ลาท่านผู้ชมไปเลยดีกว่าจบเลยจะได้กินด้วยกัน
พูด ได้ได้ได้
ดีไหม
ได้
โอเคท่านผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวมาพบพวกเราสองคนได้อีกทีหนึ่งนะเวลาเดียวกันนี้
พุธหน้า
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ